นั่นแหละถ้าพี่น้องได้ฟังกิสซอประวัติถ้าผมจำไม่พลาดในกีตาบอันเจาฮารุลมอฮูบเนี่ย เนาะนาอิบาเล่ตัวพี่กับตัวพร้อมที่ว่าพี่น้องมาพบกันที่ว่านั่นเลย เออเหมือนกับโบเราเหมือนกันเละนะพวกโบมันก็ดีพี่น้องพอพบกันก็ทำเขา ไอตัวพร้อมว่าเฮ้นะต้นนิจัดพี่จัง ถ้านาอยู่บายดีเนาะอิมมี่พี่ร้านไม่ฟาร์มว่ามีฟาร์มสุข อ่าแล้วตัวพี่อ่าเลี้ยงไอ้ตัวพร้อมพี่น้องว่าห้าพันปลือต้นเลือดติดโดกอะไรมาแต่โดกเด็กโดกเด็กมาเหนื่อยมาอดมาพี่น้อง พอเขาล่าวกันไปล่าวกันมาเขาบอกว่าที่เขาพี่อ้วนพันนี้นี่พี่น้องครับ ลอยไอ้เขานั้นนั้นเวลากินบิสมิลลาห์ไม่ อ่า เวลาดื่มบิสมิลลาห์ไม่ แค่ตันว่านี้แหละที่ฉันมาพี่อุ่นมานี่ ไอ้ตัวที่พร้อมว่าชาติของฉันนี่มันน้อยไม่ได้กินน้ำสักมื้อก็มันบิสมิลลาห์อ่า อีกินนุ่มสักคำมันบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมชาติฉันไม่ได้ปล่อยไรสักอีกนึงเลยว่ะเนี่ย ต้องเอาปานนั้นพี่น้องอ่านี่นี่เรากินจัมโบ้เชตันกับพลอยนะกินม่อนทองชัยตันกับพลอยพี่น้องนะเนื้อย่างชัยตันกับพลอยก็มาพี่อ้วนมาเลย แต่ถึงทำผือเราชนะมันละพี่น้องครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นตอนกินอาหารนี่เรากล่าวบิสมิลลาห์แล้วนี้อย่าให้ชัยตันพลอยนะพี่ว่า ฟาอิซาซากอตอตมิลอาฮาดิกุมอัลลุกมะนบีว่าถ้ามีอาหารสักคำหนึ่งนี่ มันล้นมันตก เนาะอาหารมันตกออกนอกจานของเรา อาหารมันหลุดตกไปนอกถาดของเรา พี่น้องว่าเฮ้ยเชื้อโรคเชื้อโรคอย่าไปกินแล้วใช่ไหมเราจะถือปะนั่น เราจะถือว่าพอกินพับอาหารมันหลุดออกไปนอกจานนี่ไปตั้งอยู่ข้างนอกนี่ถ้าเคยไปหยิบคนนั้นถือว่าเพื่อนเล่มันโซ่พี่น้อง อ่าเพื่อนจะมองเป็นยาจอก อ่าเพื่อนจะมองว่าอะโดยนะมันอด เนาะสังคมจะมองพันนั้นพี่น้องครับ แต่ขณะเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งว่าฟัลยูเมตอมากานาบิฮามินอาซา อาหารที่ตกออกนอกจานที่เรากินพี่น้องครับนบีสั่งว่าท่านจงหยิบมาและไอ้ของอาซาของซกปลอกซักโครกนั้นปลดเปลืองกับผ้าไปล้างเสีย อ่าเอาไปล้างพี่น้อง สมมัลยะกุลฮาหลังจากนั้นให้เขาจงกินอาหารคำนั้น วะลายาดาอูฮาลิชัยฏอนนบีว่าอย่าทิ้งอาหารคำนั้นไว้ให้ชัยฏอนเลย ถึงกันนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เนี่ยเพราะนั้นความเข้าใจของมนุษย์เราอาจจะมองว่าโดยนะไปเก็บอาหารที่เลื่อนออกนอกจานนั้นมันเสียเกียรติอ่าไม่เยอะ แต่จริงๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้เก็บ แล้วถ้าซักโครกพี่น้องนะติดนู่นนี่นั่นนี่ล้าง แล้วก็เรากิน ถ้าไม่กินอุลามะอธิบายว่ากับพาไปแจกผู้อื่นก็เลยเตะพี่น้องครับ อย่าทิ้งไว้ให้กับ ชัยฏอนเด็ดขาด ไอ้นี่อะไรพี่น้องนะอย่าว่ามันโปรยกินอาหารที่ลิ้นนอกจานเลยเนาะมันกินพรมเราตั้งแต่คำเรกดู เราเติมสามชามอิบาลีกัดสามนะแต่ทุกภาคสาอิดหนึ่งซีพี่น้องอิบาลีกัดซี เนี่ย ขนาดว่าเศษอาหารที่ลิ้นออกนอกนี้กะนบีสั่งให้เก็บ เป้าหมายพี่น้องไม่ใช่ว่าเราเป็นขยะจกไม่ใช่เป้าหมายเพื่ออย่าให้เป็นอาหารของ อิบลิสชัยฏอน ฟาอิซาฟารอกอนบีว่าเมื่อใดทานกินเสร็จ ฟัลยัลอากออาซอบีอาหู จงดูดนิ้วบรรดานิ้วของเขา นิ้วของเราพี่น้องต้องดูดด้วย โอ้ยพี่น้องว่าโดแต่มันหาจกลาพี่น้องอาหากินไม่พอเลยเล่เล่แต่โนโนอาไว้ยี่นั้นจัดนาว่ามันอดที่บ้านไม่ได้กินชานลิ้นพอกินเม็ดเลยแต่นิ้วกระดูดเม็ดอ่ะ มันทำไมพี่น้องครับที่นบีสั่งให้ดูดนิ้ว ที่สั่งให้ดูดนิ้วพี่น้องครับฟาอินนะฮูลายัดรีฟีอัยยิตออามิฮิตะกูนุลบารอกาเพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่า อาหารคำไหน อาหารเมล็ดไหนพี่น้องข้าวเมล็ดไหนที่มีความบารอกัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งอาหารที่มันลื่นตกออกนอกจาน อาจจะเป็นอาหารคำที่มีความบารอกัตอยู่ สองอาจจะเป็นอาหารซึ่งอยู่ในจาน เลยต้องกวาดให้หมดกินให้หมดจาน สามอาจจะเป็นอาหารต่างๆที่ติดในนิ้วมือของเราเรากระดูดอาจจะเป็นอาหารชิ้นนั้นก็ได้ ด้วยเหตุนี้เองแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ ก็คือ ดูดนิ้ว เนาะนี่คือที่ไปที่มาพี่น้องครับไม่ใช่ว่าไม่มีอาหารการกิน ไม่ใช่ว่าเราอดเราอยาก แต่เป้าหมายทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือ เพื่อต้องการเอาความบารอกัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความบารอกัตไม่ทงหมากพี่น้องครับได้จากอาหารสักเมล็ดหนึ่งนี่ ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เลย แต่ขณะเดียวกันเรากินไปสองจานเรากินไปสามจานพี่น้องแต่เป็นอาหารที่ขาดความบารอกัตตั้งสิ้นนี่ กับอาหารที่ล้นนอกจานแค่เพียงเมล็ดเดียวพี่น้องความบารอกะซูบูตุนไครินอิลาฮียีฟิชัยนี่ความดีแห่งพระเจ้าจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังอยู่ที่อาหารชิ้นนั้น ถือว่าคุ้มค่า อ่าถือว่าคุ้มค่ากับอาหารที่เรากิน พอกินข้าวไปพี่น้องครับความบารอกัตอาทิเช่น เราขยันในการอ่านกุรอานเราขยันในการละหมาดเราขยันในการศึกษาหาวิชาความรู้ศาสนา ไปในกรอบในหลักการของศาสนา เนี่ย นี่ขนาดว่าเรื่อง อาหารการกินพี่น้องครับ นะอิบาเลชัยฏอน นะกามาพลอยกับพวกเรา เพราะฉะนั้นเป็นขานของอิบาเลถ้าเมื่อใดเราไม่กล่าวบิสมิลลาห์เมื่อใดเรากินอาหารเหลือในจานเมื่อใดเรา ไม่หยิบอาหารที่ตกออกนอกจานนั่นล้วนแล้วแต่เป็น อาหารของอิบาเลทั้งสิ้น ประการที่สองถัดมาพี่น้องครับ